ใช้ลำต้นมาทำเป็นเราจะไปเก็บมาจากในคลองก่อนนะคะ ในคลองชลประทานค่ะ
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปตากแห้งแล้วเราก็ขูดใยฟองน้ำข้างในของเขาอะค่ะออกให้หมดค่ะ
อืม อือฮึ
หลังจากนั้นเราก็ย้อมด้วยสีผสมอาหารค่ะ
เป็นใย
อืมย้อมให้เป็นสีเขียวไง
ตะเออแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราอยากได้สีอะไรแบบ
แล้วแต่เราผสมสีอะไร
ครับ
ไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตัดเป็นกลีบๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเป็นกลีบๆแต่เราต้องไปย้อมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมตอนเป็นเล็กๆอ่ะ
แล้วเราก็ไปตัดกลีบ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาจับจีบค่ะ จับจีบแล้วก็ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบนี้ค่ะ
ทีละอันทีละอันเนี้ยนะโอ้ใช้เวลาพอสมควรแหละ
ใช่ค่ะ จับจีบ ใช้เวลาค่ะ แล้วก็
แตกแล้ว
แตกแล้วก็มี
อ้าวพอเย็บเย็บปั๊บแล้วยังไงต่อครับ
ถ้าตากแห้งเกินไปมันก็จะแตก
หลังจากนั้นก็
เอาไปเป็นพวงเงี้ยแหละ
เป็นพวงค่ะ
ใช่ค่ะ ร้อยกลมๆ
อืม
เราก็ใช้เชือกปอในการ
เป็นพวงมาลัยอะ
พวงมาลัย
เชือกเชือกเชือกฟางเชือกฟางเชือกปอเชือกปอ
เชือกปอค่ะ
อะไรเป็นยังไงมันไม่เหมือนเชือกฟางนะ
เออ
มีไหมไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือใช้เชือกปอรู้แล้วโอเค
ใช่ค่ะ
แล้ว
ก็
อย่างอื่นก็เอาอะไรดอกรักอะไรที่
อันนี้มาเป็นส่วนประกอบเฉยค่ะ
สำเร็จ
ดอกรักอะค่ะ เป็นดอกรักพลาสติกอะค่ะ
ที่เราทำหลักๆก็ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ ที่หลักเราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ นี่
แล้วก็ผูก
ส่วนพุ่มอันนี้ก็คือดอกดอกผักตบเหมือนกันนะคะ
ดอก ผักตบชวาเหมือนกัน
เนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกผักตบไม่ใช่ก้านนะ
ไม่ไม่ก็
ก้านกันค่ะ
แต่ทำเป็นอาการเหมือน
แต่มาทำเป็น
ดอก
กันอ่าทำ
ดอกค่ะ
เอาเป็นดอกไม้
เป็นดอกโอเค
เป็นของที่ระลึกของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับ ครับซึ่งผักตบมันก็ไม่มีมูลค่าเอามาสร้าง
เรามาแปรรูปให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็เราก็ช่วยให้น้ำเนี่ยไม่เน่าเสียด้วยค่ะ
ลดมลภาวะทางน้ำ
ของรถของรถใช่
ใช่ค่ะ
ของ
จากวิทยาลัยการอาชีพสระบุรี
อยู่ การอาชีพสระบุรีครับ